เลขสาม
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอแจ้งข้อมูลสลากกินแบ่งรัฐบาลหกหลักแบบดิจิทัลงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกจำหน่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังจำนวนยี่สิบสองล้านฉบับมีตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลหกหลักแบบดิจิทัลจำนวน สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยห้า รายค่ะ
หมายเลขสี่
ขอให้ประชาชนที่จะซื้อสลากสังเกตสลากกินแบ่งรัฐบาลหกหลักแบบใบหากมีการประทับตาโครงการจำหน่ายสลากแปดสิบจะต้องจำหน่ายผ่านแอปเป๋าตังเท่านั้นโดยผู้ซื้อ
ต่อไป หมายเลขหก
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเปิดให้ลงทะเบียนจองคิวเพื่อขอรับเงินรางวัลสลากงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันหรือแอปพลิเคชันของสำนักงานนะคะโดยเริ่มจองได้ตั้งแต่วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
หมายเลขเจ็ด
ปัจจุบันนะคะมีการหลอกลวงเกี่ยวกับการซื้อขายสลากมากมายค่ะเช่นอ้างว่ามีเลขหลุดจากสำนักงานหรือการหลอกลวงบอกใบ้เลขเด็ดผ่านจดหมายหลอกลวงหรือสื่อสังคมออนไลน์ รวมถึงการแอบอ้างว่าสามารถจัดสรรสลากให้นำไปจำหน่ายได้ค่ะ
หมายเลขแปด
ตัวแทนจำหน่ายและยกเลิกการลงทะเบียนผู้ซื้อจองล่วงหน้าล่วงหน้าเนื่องจากทำผิดหลักเกณฑ์ในการรับสลากไปจำหน่ายค่ะ
หมายเลขเก้า
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทำการตรวจพิสูจน์สลากเบื้องต้นณจุดขายโดยสามารถดูวิธีการตรวจพิสูจน์สลากเบื้องต้นได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า หก สี่ หนึ่ง ถึง สี่ สี่ ค่ะ
และหมายเลขศูนย์ เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลขเป็นที่ครบถ้วนถูกต้องทุกหลักแล้วนะคะ จากนั้นจะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ลำดับต่อไปนะคะประธานกรรมการจะนำลูกยางหมายเลขประจำหลักอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง